สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับด้วยนะครับเอ่อออสนะครับ กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนะ ยินดีต้อนรับด้วย ยินดีต้อนรับดาเนียลด้วยนะ กลับมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ดีมาก กลับมามาวัด แล้วก็เดือนที่แล้วนะ วันที่สามสิบเท่าไหร่นะลูก สามสิบหนึ่ง สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นวันเกิดของดาเนียลเขาด้วย นะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะ ดีใจด้วยยินดีด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ พี่ขวัญนะครับ มีหูดีเข้ามาด้วย วันนี้หูดีมากี่คนครับ นะครับ น้องบอลปั้นน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดคน ที่เหลือทั้งหมดหูหนวกเลย ในนี้เพื่อนพี่แดงมาด้วยนะ พี่อะไร พี่กุศลาใช่ไหม พี่กุศล กุลิศลานะ คุณพี่กุลิศลา มาด้วย พวกเราก็ดีใจนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของความพยายามที่อยากจะมาวัดมาร่วมกับเราจริงๆ หาเวลาตลอดเวลากระตือรือร้น อยากจะมาอยากจะมาตลอด ดีมาก แล้วก็ชื่นชมทุกคนด้วยนะ ที่ยังซื่อสัตย์แล้วก็มาวัดมาแก้บาปรับศีลด้วยกันครับ วันนี้เราสมโภชอะไรครับผม มีหูดีตอบมาแล้วนะครับ พระตรีเอกภาพไหนหูหนวกตอบ อ่าใช่เลย พระตรีเอกภาพ อ๋อทุกคนรู้เลยนะครับ อ่าพระตรีเอกภาพ พระตรีเอกภาพ ใครบ้างครับ ใครบ้างครับ สามพระบุคคลใครบ้างครับ พระบิดา พระบุตร พระบุตรคือใคร อ๋อ พระเยซู พระเยซู พระบิดา พระบุตร และก็อีกคนหนึ่งครับ ใครอีกพระองค์หนึ่ง พระจิตเจ้า ถูกต้อง ถูกเลย ทุกคนเก่งมาก เยี่ยมมาก ภาษามือทำยังไงนะ พระตรีเอกภาพ ใช่ สามรวมเป็นหนึ่ง เป็นท่ามือที่นักบุญฟรังซิสเดอซานเป็นผู้คิดค้น แล้วก็เพื่อจะได้สอนคำสอน ให้กับ หูหนวกที่ติดตาม นะครับ ที่ชื่อมาร์ติน เป็นหูหนวก นะครับนักบุญฟรานซิสเดอซานสอนหูหนวกคนนี้นะครับให้เข้าใจเรื่องพระบิดาพระบุตรพระจิตก็เลยคิดค้นประดิษฐ์ท่ามือพระตรีเอกภาพขึ้นมา เพราะฉะนั้นพ่ออยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนในโอกาสสมโภชพระตรีเอกภาพในวันนี้ว่า ชีวิตคริสตชน ตั้งแต่เช้าถึงเข้านอน พระเจ้าดูแลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาทุกคนทำดีไม่ต้องเขินอายไม่ต้องกลัวที่จะทำความดี จงกล้าหาญเถิด เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา พ่อมักจะบอกอยู่เสมอบอกอยู่บ่อยๆทุกสัปดาห์ ก่อนกินข้าวหลังกินข้าวก่อนทำงาน หลังทำงาน ก่อนเข้านอน หรือตื่นมาตอนเช้า ก่อนขึ้นรถ ก่อนจะลงเรือ ให้เราสวดขอบพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าก่อน และที่ง่ายที่สุดคือสิ่งที่เราทำคืออะไรรู้ไหมครับสำคัญมหากางเขนเนี่ยครับ แม้การเริ่มต้นสวดเราทำอะไรก่อนครับเดชะพระนามใช่ไหมครับอ่ะทุกคนเราทำพร้อมกันครับเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต อาเมน เนี่ยแหละครับบทสั้นๆเล็กๆที่ทำให้เรากับพระเจ้าสนิทกัน เราชีวิตของฉันกับพระเจ้า ยังต่อเนื่องมีความสามัคคีอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าขอให้ทุกๆคน ได้สวดภาวนาคิดถึงพระตรีเอกภาพ ทำสำคัญมหากางเขน และสวดบทพระสิริรุ่งโรจน์ด้วยทุกวันเลย เดี๋ยวบทพระสิริรุ่งโรจน์เนี่ยนะครับจะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับเราจะเผยแพร่ออกไปทาง Facebook TikTok ไอ จี ของพวกเราเนะ่ะพวกเราจะได้สวดด้วยกัน เดี๋ยวพ่อจะทำภาษามือแล้วส่งไปให้พี่น้องได้ทำตามพ่อแล้วสวด ให้พระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้รักพระเจ้าแล้วก็คิดถึงพระเจ้า แล้วก็ให้รักเพื่อนมนุษย์ด้วย ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเยอะๆครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ด้วยที่มาเป็นล่ามภาษามือให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ